สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสวัสดีที่ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนกันนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ วันนี้เรามาวัดดงขี้เหล็กค่ะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ เช่นเคยครับ สายบุญ เราก็มาร่วมงานบุญงานปริวาสกรรมที่วัดดงขี้เหล็กปราจีนบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เกือบจะสิ้นสุดของงานลงแล้ววันนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมา อาอยู่ที่บริเวณสถานที่ของวัดดงขี้เหล็ก แล้วก็สำหรับวันนี้เป็นงานสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็มีการ สวดนพเคราะห์นะครับสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานอนลงนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับเพราะว่าการนอนลงนี้เป็นสิ่งดีๆหลายๆอย่างสำหรับคนที่ มีอาการเจ็บป่วยหรือว่าโดนสิ่งไร้ตัวตนหรือว่าโดนอะไรต่างๆทั้งหมดมาก็มาขับไล่สิ่งอัปมงคลออกไปนะครับนี่ก็คือความเชื่อนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมานะครับ มาทำบุญไหว้พระกันที่วัดดงขี้เหล็กแห่งนี้แล้วก็อยู่ในบริเวณสถานที่ของงานนะครับวันนี้ก็มีพระคุณเจ้ารวมทั้งหมดก็ หนึ่งร้อยห้าสิบรูปนะครับที่เข้าปริวาสกรรมนะครับแล้วก็มีทั้งชีพราหมณ์อะไรต่างๆก็มากันนะครับ อ่ะช่วงนี้ก็เป็นการเตรียมนะครับเป็นการเตรียมที่จะทำพิธีการนอนโลงนะครับเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวง ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายๆรายการก็จะเป็นการ สะเดาะเคราะห์นอนโลงนะครับนี่ก็บริเวณสถานที่ในงานนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมา เข้าร่วมอย่างมากมายเลยสำหรับวันนี้ก็นับเป็นพันๆคนนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับ หลังจากตอนกลางวันเราก็พา เพื่อนๆและผู้ชมไป ไหว้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณเสร็จแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณงานนะครับตอนนี้ก็ ค่ำมืดกันลงมาแล้วนะครับก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมานะครับ นุ่งขาวห่มขาวก็มาเข้าร่วมพิธีการสวดสะเดาะเคราะห์นะครับเป็นการเสริมดวงให้เป็นสิริมงคลนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมา เข้าร่วมพิธีกันอย่างมากมายนับเป็นพันๆคนเลยนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับ
วันนี้พี่น้องประชาชนมากันอย่างเยอะแยะมากมายเลย
ครับก็มากันอย่างมากมายวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เราหวังว่าปีหน้าเราก็จะมาพบกันอีกนะครับ
ยังไม่หกสิบเจ็ดจะเพิ่งไป
ตอนนี้ยังไม่หกสิบเจ็ดนะครับยังเป็นหกสิบหกเดี๋ยวปีหน้าหกสิบเจ็ดเมื่อไหร่นะครับเดือนธันวาก็พบกันอีกนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ทางวัดดงขี้เหล็กนี้ก็ได้มีการจัดงานแบบนี้กันขึ้นมาทุกปีเพื่อเป็นการสืบสาน ประเพณีของพระพุทธศาสนาของเรานะครับโดยการจัดงานปริวาสกรรมนะครับ เพราะว่าการจัดงานปริวาสกรรมนี้ก็น้อยวัดนะครับ เพราะว่าการจัดงานแต่ละที่แต่ละครั้งมันก็ใช้ปัจจัยเยอะนะครับและอีกประการสำคัญก็ พระคุณเจ้าก็เดินทางมาจากต่างจังหวัด ทุกแห่งทุกที่ก็มารวมกันนะครับ
ค่ะ ดีใจและภูมิใจที่ได้ทำมหาสังฆทาน
ครับวันนี้พวกเราก็ทำบุญมหาสังฆทานนะครับก็มี กับข้าวกับปลาอาหารหวานคาวนะครับ ของกินของทานอย่างมากมายเลยครับนำมาถวายแด่พระคุณเจ้านะครับ แล้วก็พร้อมทั้งชีพราหมณ์นะครับ
ค่ะ
ก็มาบำเพ็ญภาวนาถือศีลกันอย่างมากมายเลยนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเข้าร่วม อย่างมากมายอีกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ ช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณหลวงพ่อขาวนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณโดมแห่งตรงนี้เพราะว่าโดมศาลาตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญเลยนะครับเวลามีงานปริวาสกรรมนะครับ พระสงฆ์แต่ละรูปก็จะมาอยู่ที่บริเวณตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าวัดดงขี้เหล็กนี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่มีบารมีพอสมควรนะครับจัดงานแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็จะมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของวัดดงขี้เหล็ก พร้อมทั้งท่านที่เคารพนับถือเดินทางมาจากต่างจังหวัดทางไกลทางใกล้ก็มากันอย่างมากมายนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้หลวงพ่อก็ขึ้นธรรมาสน์นะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชม เยี่ยมชมดูมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า คำสอนของหลวงพ่อนะครับ พวกเราก็จะได้นำมาปฏิบัติและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เป็นประโยชน์สืบต่อไปนะครับเพราะว่า คำสั่งสอนนี้ท่านก็สอนในทางหลักธรรมและหลักบุญเป็นอย่างดีนะครับ ให้รู้จักสร้างบุญทำกุศลปฏิบัติธรรมแต่สิ่งที่ดีๆสวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญภาวนาถือศีลนะครับ เพราะว่าคำสอนของท่านนี้ถือว่าใช้ได้นะครับในชีวิตประจำวันของพวกเราเรานะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทและอหญิงก็ พาเพื่อนๆนะครับและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่วัดดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ในช่วงกลางวันแต่ละวันนะครับปกติแล้วเนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็จะรับแขกนะครับคือรับญาติโยมที่เดินทางมาร่วมทำบุญกันเป็นประจำนะครับทำบุญถวายสังฆทานก็ดีนะครับ หรือจะเป็นรายการบุญต่างๆที่จะมาทำบุญกันบางคนก็ มาเจิมเพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ บางคนก็มาขอเช่าบูชาเรือสำเภาเศรษฐีแม่ตะเคียนทองเพื่อเป็นเครื่องชุบชูกำลังใจนะครับการค้าการขายหรืออะไรต่างๆทั้งหมดตามแต่ที่เราจะมีความเชื่อกันแล้วกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พา ผู้ชมนะครับเยี่ยมชมไปเรื่อยๆ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเข้าร่วมกันอย่างมากมายนะครับ ก็เรียกว่าพ่อขาวแม่ขาวนะครับจะเรียกว่าพ่อขาวแม่ขาว ก็มา สวดมนต์ไหว้พระมาถือศีลกันเยอะเลยทุกวันนะครับ แล้วก็ทุกคืนตอนกลางคืนก็ในระหว่างปริวาสกรรมก็จะมีการสวดมนต์นะครับข้ามคืนกันทุกคืนทุกวัน ก็ปฏิบัติธรรมกันเสมอตลอดมานะครับ ในระยะเวลาเก้าวันสิบวันนี้ก็ทำกันอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมานะครับจากทางไกลทางใกล้ก็มาเข้าร่วมงานกันอย่างมากมายเพราะว่าวัดดงขี้เหล็กนี้ ถ้าจัดปริวาสกรรมขึ้นมาก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันเยอะทุกปีนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็ พูดคุยให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับก็มี พี่น้องประชาชนพ่อขาวแม่ขาวก็มาเข้าร่วมพิธีแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับ แต่งเสื้อผ้าแต่งกายชุดสีก็มาร่วมกันอีกมากมายเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ หลวงพ่อนะครับก็ขึ้นอยู่บนธรรมาสน์แล้วก็มีพระคุณเจ้านะครับ ก็มาอยู่ที่ในบริเวณตรงนี้อย่างมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง ก็จะดำเนินต่อไปตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ อย่างน้อยๆพวกเราก็จะพยายามนะครับ ช่วยวัดช่วยพระศาสนาช่วยเผยแผ่ ออกสู่สายตาพี่น้องนะครับและผู้ชม ถ้ามีโอกาสก็จะได้เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดดงขี้เหล็กกันได้นะครับอยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่ก็พระเดชพระคุณของท่านพระอาจารย์นะครับท่านก็เดินทางมา ช่วยวัดดงขี้เหล็กทุกปีนะครับ ท่านก็มาจากทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านเป็นพระผู้มีเมตตาสูงจริงๆนะครับ อัธยาศัยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ อัธยาศัยวาจาของท่านดีมากๆเลยนะครับสมกับที่เป็นพระอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถืออย่างมากมายนะครับ ท่านก็ให้ความเมตตากับ บรรดาญาติโยมสาธุชนที่มานะครับ ลงนะเมตตามหานิยมเจิมเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ พระคุณเจ้าก็เข้ามานั่งกันเรียงรายกันเต็มไปหมดแล้วนะครับทั้งหมดก็ หนึ่งร้อยห้าสิบรูปนะครับสำหรับปีนี้ ถือว่า เยอะมากๆเลยนะครับถือว่าเยอะมากๆ สำหรับช่วงนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆและผู้ชม ติดตามชมกันมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะช่วงนี้เราก็จะให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันไปก่อนนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็จะพาผู้ชมเยี่ยมชมพี่ๆน้องๆพี่น้องสาธุชนที่เดินทางมานะครับ เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับช่วงนี้ทางหลวงพ่อพระเดชพระคุณแล้วก็พระคุณเจ้าทุกรูปก็กำลังสวดกันอยู่นะครับ กำลังเจริญพุทธมนต์กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะเป็นการ นอนโลงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนี้ก็คือพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมพิธี ในค่ำคืนวันนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็พาผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ ผ้าขาวคลุมโลงอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แหมวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ถือว่าเป็นการ แก้เคสสะเดาะเคราะห์นะครับ ช่วยกันเรียงรายโลงมาวางไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีพี่น้องประชาชนมานอนโลงนะครับบางคนก็บอกเอาละ ตายแล้วเกิดใหม่อ้าวไม่ว่ากันแล้วแต่นะครับ
ค่ะหลวงพี่หลวงพ่อสวดมนต์ท่านเพราะมาก
ครับแม้กระทั่งว่าหลวงพี่หลวงพ่อ หลวงนาหลวงอานี่ก็ยังนอนโลงสะเดาะเคราะห์เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
และเดี๋ยวสุดท้ายรายการก็จะมีพระเดชพระคุณหลวงพ่ออำนวยนะครับที่เราเคารพนับถือของเรานะครับท่านก็จะนอนโลงแก้เคล็ดเช่นเดียวกันเหมือนกันครับก็เป็นองค์สุดท้ายเป็นรูปสุดท้ายนะครับ อ่าตอนนี้ พระเจ้าหน้าที่ก็เข้าประจำที่แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีการสวดชักบังสกุลตายก่อนนะครับแล้วก็ชักบังสกุลเป็นเอาละครับตอนนี้ลงไปตายในโลงกันแล้วนะครับอ้าวฟื้นขึ้นมาแล้วบางคนลุกขึ้นมานั่นน่ะเห็นไหมศักดิ์สิทธิ์ไหมครับ โอ้โหยอดเยี่ยมมากศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ตายแล้วฟื้นได้ดูสินั่นน่ะ ครับนี่แหละคือการแก้เคสสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานอนลงครับ อันดับแรกก็ หันหัวลงตะวันตกชักบังสกุลตายอันดับที่สองชักบังสกุลเป็นหันหัวขึ้นตะวันออกนะครับนี่ก็คือ เป็นหลักการที่เรายึดถือมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษตั้งแต่สมัยโบราณโบราณกันเลยนะครับ อ่าแล้วก็เวลาลุกขึ้นจากโลงก็ให้ออกมาทางทิศตะวันตกทางปลายเท้านะครับ ผมอาจารย์นัทก็ต้องคอยบรรยายบอกพี่ๆน้องๆตลอดเวลาว่า ลงไปแล้วลุกมาทำยังไงนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ โอ้เยอะนะครับ นับนับได้เลยว่าก็เป็นพันคนนะครับเพราะว่าลงไปชุดละยี่สิบ ยี่สิบนะครับ เพราะว่าโรงนี้ได้วางเรียงรายไว้แถวละสิบโลงนะครับ นี่แหละครับคือการสะเดาะเคราะห์นอนโลงเพื่อเป็นการแก้เคล็ดต่างๆทั้งหมด มีมาตั้งแต่สมัยโบราณจริงๆเลยนะครับจวบจนถึงปัจจุบันนี้ยังใช้กันอยู่อย่างมากมายเลยนะครับ วันนี้พวกเราก็ รู้สึกว่ามีความยินดีและก็ดีใจกับ พี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับถูกใจแล้วก็ฝากหน่อยครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
พระนอนมั่งแล้ว
ครับสำหรับช่วงนี้ก็มาถึงรอบของพระคุณเจ้าก็ลงลงเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกครับพี่น้องไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับก็มีมาเป็นเวลาช้านานมาแล้วที่มีแบบนี้นะครับ นี่ก็คือโอ่งน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เรียกว่าโอ่งมหาน้ำมนต์เลยดีกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ใครได้ประพรมน้ำมนต์ในโอ่งน้ำมนต์ตรงนี้แล้วถือว่าคนนั้นโชคดีที่สุดนะครับ โชคดีทั้งโชคดีมีลาภโชคดีทั้งหลุดจากความเจ็บป่วยโชคดีทั้งพ้นจากการโดนคุณไสยมนต์ดำโดนการกระทำทั้งปวง พูดถึงคุณไสยมนต์ดำตรงนี้นะครับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับ ยังไงก็อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับมันอย่าเข้าไปแตะต้องกับมันนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับถ้าใครคิด ไปต้องมนต์ดำแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันจะทำให้เป็นเวรเป็นกรรมไปตลอดชั่วกักชั่วกันนะครับ หลายภพหลายชาติเลยนะครับมิฉะนั้นอย่าสร้างเวรอย่าทำกรรมอย่าเล่นมนต์ดำกันนะครับนี่ผมอาจารย์นัทก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราได้เจอเจอมาคนที่เล่นมนต์ดำนี้ชีวิตไปไม่ดีเลยสักคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ดับไม่ดีเลยสักคนหนึ่งเช่นเดียวกัน มิฉะนั้นสร้างบุญทำกุศลสร้างคุณงามความดีทำแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ชีวิตเราจะได้ผ่องใส ตอนนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อประพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ท่านที่มานะครับ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็ คอยรอรับน้ำพุทธมนต์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ สำหรับวันนี้ ในการเจริญพุทธมนต์นี้ ใช้เวลาโดยประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษนะครับ มหามนต์ทุกบทนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ หลวงพ่อพระคุณเจ้าก็ประพรมน้ำมนต์นะครับ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็มารอคอยกันนะครับประพรมน้ำมนต์เพื่อให้เป็นสิริมงคล บางคนมีโชคมีลาภนะครับทุกปีเลยนะครับเป็นเรื่องแปลกมาก หลังจากเสร็จงานนี้มีโชคมีลาภกันอ่ะช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะอำลาพาจากกันตรงนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราพบกันอีกนะครับ
ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ